กินข้าวค่ะ กินข้าวกับน้ำพริก
อืม
ปลาร้าปลาทู
โอ้เคี้ยวแหลกมันนะผักดอง
ผักดอง
น้ำยาก็ซด
เขาบอกว่ามันมันเกิน
ก็ใส่เยอะเกินนะใส่จนขาว
ไม่ใช่ไอ้น้ำยามันเป็นอย่างนั้นเองมันไม่มีสีแดงอยู่เลย
ก็กินน้ำจะหมด
เพราะว่ากินน้ำมันหมดเหลือแต่เนื้อมันอะเคี่ยวจนไม่รู้จะเคี่ยวยังไงมันก็เป็นอย่างนั้น อันนี้คือน้ำพริกนะคะ
เมื่อวานนี้สีเป็นน้ำพริก
น้ำพริกปลาร้านั่นผักดองนี่ผักสดผักแว่น
เจ้านี้ยังไม่อิ่มอยู่นะ
ผัดถั่วงอก
อะไรอะลูกหนูกินไปแล้วนี่คะเป๊ะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ผักแว่นค่ะ
กินเลย
จิ้มเลยทำไมจิ้มอย่างนั้นจิ้มให้มันท่วมผักดิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำตัวเป็นดอกมันพูดอย่างนี้แหละตัวต้องมาคนเดียวสักทีตัวสองคนที่ทองไปก็หัวลูก
หวังว่าไอ้ไปมาหวังว่ามันเสียที่มาของเนี้ยแต่
สาวมายังไงแฟนปฏิมา
แล้ว ถอดน้ำโดนตัดโดนคนขันแกงเด็กถามมาเห็นโกนเงินไปถือกับมึงไอ้ยาบน
เอ็มมันเหรอ
เป็นอาบัง
เหรอไม่ได้ไม่ได้เขาลูกเปล่าอยู่
อาบังถามมีปัญหากับใครแล้วมันเป็นคนเร่ร่อนไหมมีปัญหากับใคร
ใครที่มาเก่ง
หาไม่รู้
ฟังเอ็มมาบางคนอ่ะ
เอ็มมันก็มาเอ็มมันก็มา
มาอย่างนั้นเขานั่ง
มาขอโทษลูกป้ากันแล้ว
อ๋อ
เขาหน้าเป็นเขาแต่บักมาเฮงใส่เป็นคนขายน้ำ
อืม
อันนี้เนี่ยที่ขายน้ำเมื่อไหร่
เออก็คงที่แมนน่ะ เพราะว่ามันซื้อเอ๋เด้ สวนตั้ง20ไร่อะมันก็ต้องใช้น้ำเยอะนะ
ได้วางไว้ตัดไปมันก็เอาเต๋ามาหน่อยนึงมันยังเหลืออยู่หันอีกตัดนี่ตัดแถบน้ำ
เลยไปต่อแล้ววะ
มันมีไปแจ้งตำรวจอยู่
ต้นหอมดองต้นปลาทูด้วยค่ะ ผักแว่น ผักสด ซื้อแตงกวามาตั้ง
แตงกวาก็เลิศบ่ข่อยยี่มักมาเลยบ่คนบ่มีแถว
เอามาไว้ เอยตำเอยอันนี้คือน้ำยานะคะถ้วยใหญ่ น้ำยาป่าของเมื่อวาน
น้ำยาปลา
และ
แต่
ขนมจีนที่เหลืออยู่อีกนิดหน่อย ไว้ให้ฝรั่งกินค่ะ
กินนะกินนะ
เมื่อกี้ก็ทำเหมือนเมื่อวานอีกแล้วนะฉันน่ะ ฉันกินกะทิชงกาแฟอีกแล้วนะฉันน่ะ
แล้วผมวิทย์มั้ง
นี่ไงกำลังบิดอยู่เนี่ย วันนี้กล้องมันดีดีอ่ะ
คุยเองเกินไปแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับฮะ น้ำยาของหมอเขา
ไม่มันบะแดงเฉยๆกะทิกับสาวแบบเมื่อวานนี่หรอก
รวมหมอเก่า
มัน ผสมกัน
เขาไม่ผสมหรอกเขามีแค่อยากกินหรอกน้ำยากะทิน่ะ เออกินแต่หัวมันก็ได้ไม่ต้องกินหรอกใบมันน่ะเคี้ยวไม่ขาด
จะไว้คืน
เดี๋ยวเอาไว้ฉันกลืน กินแต่หัวมันน่ะ
ยังสาวๆเอา หอมแดงกว่าเห็นไปซื้อก็งานวัดมานะ
อืม มันยังสดๆเนาะ
มาดอง
อุ้ยผักบุ้งลืมเอาผักบุ้งออกมา มะเขือพวงก็ตั้งเยอะ
ก็ใช่สิเป็นทหารน่ะ มัวมา เช้าชามเย็นชามอยู่ได้ในร้อยหมดเวลาเดือนเดือนปีปี ถึงเกิดอะไรขึ้นทหารก็ต้องนั่นทั้งนั้นแหละรับผิดชอบ เจรจา
ผักเสี้ยนดองเมื่อวานนี้ยังเขียวๆอยู่เลย เออวันนี้สีดำซะละ ยังไม่เขาบอกว่าไม่เอาน้ำแช่หน่อยเหรอ
ผักเสียนมันต้อง
แช่เลย
เนื้อเรากินเลยคือกันเนาะ เนื้อเรากินเลยหมดเจ้ากินตำ
ฮะ บอก
มันเอือนเด้
กำลังบินเขียว
เออ
หอมแจ๊บ
เอือนอย่างมากเลยแหละ
เมา
เอ็ดกิน
ป้าอิ่มซะแล้วนะ
ให้เดี๋ยวแดดเลยเอ็ดกินนะ
เอาข้าวอีกไหม นิ่มไหมข้าวเด่น ข้าวเอามาจาก
ข้าวนิ่มอยู่หอม
น้องชายเขาให้มานะคะข้าวหอมมะลิ เขาบังคับเอาให้มา
รถเก่าอะ อยาก รถใหม่เขาก็ไม่อยากให้เอาขึ้นรถเขา
ฝรั่งกินไปแล้วนะคะ ป้าอิ่มแล้วนะคะ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้ย อิ่มอย่างเดียว
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากกินข้าวอ่ะสั่น
บาย
บายแล้วบายอีก